เอฟ ซี วันนี้มาเจอแล้วพ่อใหญ่เพิ่นกำลังหา หากุ้งเนาะพวกเขาสินำพ่อใหญ่ไปเบิ่งว่าสิได้หลายไปไหนวันนี้กำลังสิ เอากุ้งไปก้อยกันถามว่าได้เหรอครับไปเบิ่งว่าเขาสิก้อยกุ้งเฮ็ดกุ้งเต้นได้เนาะมันสิเต้นหรือบ่เต้นเดี๋ยวตามพวกเขาไปว่าจะได้มากพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
ไปพร้อมแล้วไปกันเล
ไป ไป
ยลงเลยบ่ลงเลยบ่
อ้าวลงเลยเนาะ
ลงเลย
ซีเด้อวันนี้หากุ้งเด้อหากุ้งเด้อผู้ใหญ่พาหากุ้งมาเจียวกุ้งไปก้อยสดๆเบิ่งน้ำกันเบิ่งน้ำกันติดตามกันฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยซีเด้อมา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 กุ้งกุ้งนี่เป็นจังได กุ้ง
กุ้ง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 นี่ กุ้งอ่าอุ้ยเป็นไผ่เลยกุ้งไงไง
กุ้งกุ้งกุ้ง มาเลยวันนี้กุ้งสดๆเด้อมากุ้งสดๆมาเลยมา มาเป็นไงใช่ตอนนั้นน่ะ คุณดอนพวกคุณดอนพวกทางตาใหญ่ไปแล้วคุณดอน ก็หอยหลาย
หากุ้งแบบ อ่ากินแบบสดๆเลยนี่มันนี่ นี่กุ้งล้วนนี่ครับกุ้งทั้งป่านี่สดๆเลยนี่ นี่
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 กุ้งนี่ทำนี่
ฮ่าทุไปแล้วเอาใส่กูเลย
มาล้างดีๆกันแม่
ล้างอยู่หรอ
ล้างเลย
ไปล้างอยู่เฮือนไปยัง
ล้างเงินหมดนะ
ล้างอยู่เฮือนมาเอาใส่
อืม
นี่แหละ โอ้ยซ้ำสิกิน
มา
อืม
กุ้ง
ซ้ำสิกินซ้ำสิกิน โอเค
ไข่กุ้ง
ขวดสองสามบาทเท่านั้น นี่สองสามบาทเท่านั้นนี่นะซ้ำที่กินเลยนี่กุ้งกุ้งสดนี่กุ้งบ้านนอกเขาอีหลีนี่ กุ้งธรรมชาติเลยไป
กุ้งฝอย ไป
หาที่ไปเฮ็ดก้อยกินบัดนี้นะ
ไป
ไป หอยจุบก็อะไร หอยจุบก็มีหอยโป้ก็มีใส่ไป ปลา ปลาโป้ปลาได้ปลาได้ปลาหัว สุดยอดเลย คือเก่งเลยปะโอ้หลุดมือวะเหลือใจเลยมันแบบนี้ โอ้ยนี่เลยปลาอยู่ในนี่นะหัว ปลางมอยู่ในป่ามันอยู่ในหัวต่อใหญ่ลุดมือกูไปโอ้ย โอ้ยเป็นกระป่าโซ่
อีห่ามันนี่ จักตัวใหญ่เติบเลยเข้าสองนิ้วเลย โอ้ย หอย
สิพาไปอานามันนี่มาหากุ้งพร้อมได้หอยพร้อมพวกเขาสิไปจี้หอยลองเบิ่งมันสิแซ่บบ่ดินี่ เอฟ ซี เบิ่งนี่เด้อ ไป
หอย
ไปเบิ่งวิธีเฮ็ดก้อยก้อยอัน กุ้งกับจี้หอย
อืม
ไปไปเมื่อวันนี้นะ
โอ้เก็บผักกระโดนกินกับก้อยกุ้งก่อน
เฮ็ดหยังหัว
เก็บกระโดนกินกับก้อยกุ้ง
มึงขึ้นไปได้แตกอย่างหันขึ้นไปได้แตกอย่าง กูลองงึดมึง ต้นต่ำๆหนึ่ง
กูระว่ามันสูง
โอ้มึงคือปึกแท้
อ้าว
ต้นต่ำๆก็ขึ้น
กูระว่ามันสูงเนาะกูก็ขึ้นแล้วเว้ยเสียได้ไดสนะมึงก็เบิ่งกูเด้
มึงมึงนี่ เอ้ยบักกะลาเบิ่งนี่บักกะลานี่มันกินกับก้อยกุ้งเนาะ
อืม
อ่าทุคืองามแท้บ่หัว
เอากูลงแน่
หัวยามแหละกูจะกินก้อยกุ้งผู้เดียวกูดิ
อ้าว กูลงบ่ได้เด้นี่
เออโอ้ยมึงละ
เฮ็ดได้ระบาดนี่นะ
ไปไป ไปแต่กล้องเขาไปไป
บอกแล้วมันต้องมาถึง เฮ้ยเอาคืนเฮาไปดิ เคลียร์กันเลยตั้งมาดิ อืมบอกแล้วว่า เอาคืนอืม เห็นเฮาไม่ได้กินมันอ่ะ มาอย่างมัน เอามา ต่อเฮา ลุยต่อ ให้หมดมันนี่ อืม มาแกล้งเขาหลาย มันไม่เขากินในละเทือน่ะกินจนหมดเหลือแต่ของเหลือ เอาคืน อืม
ว่างแต่กล้องมาใส่ มันอยู่ไหนมันอยู่ไหนละ โอ้มันมาลักกินแล้ว หมอนี่ โอ้ขวกเออตากล้องมาลักกิน
ว่าโอ้มึงไปใส่มึงก็บ่เฝ้าซะนะ
อ่ามันนี่จังนะกูก็ว่ากูไปอัน
โอ
ซอกอันน่ะของแก้มอ้ยู่ละ
ของแก้มจังนี้นี่กูไปเอาอันนี้มานี่นะเอาไวน์มานี่นะเห็นบ่
โอ้สบายว่ะ
อืมกินแล้วมันไวน์โวยแล้วนี่
มามาสินะมันไปใส่ตรงนี้
จัก
มันเบิ้งมันมาเลยมันลักกินเบิ้งทรงมันลักกินเนี่ยมันมันเห็นหน่อยนึงนี่
อืมเอ้าเป็นยังไง
อ้าวไม่ได้ไปลักกินวะ
บ่นะไม่หลักนะ
ว้ายเมียนบ
ไม่หลักโอ้ยซิมซื้อ
่ มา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 กินสินะ
มามามา
ใจกูหู้เด้อกูเบิ่งกล้องเห็นระวังโลดมึงนะเฮ้อ มามามื้อนี้กินมื้อนี้มากินก้อยกุ้งเนาะก้อยกุ้งธรรมชาติที่พวกเขาไปหามา ไปกับผู้ใหญ่เนาะ ผู้ใหญ่เพิ่นพาไปหากุ้งแต่ว่ากุ้งธรรมชาติแท้ๆเด้นี่นี่สดๆเลยนี่
แซ่บหลายแซ่บหลาย
ธรรมชาติดีสดๆดี อืมคักสุดยอดเลย มากินน้ำกันได้อ เอฟ ซี เด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ได้เด้อนี่นะนี่นี่นี่กุ้งแท้ๆสดเลยนี่นะนี่กุ้ง กุ้งมาเฮ็ด อ่าโอ้คักคักคัก สุดยอดสุดยอดเลย ผักนี่ผักกระโดดเนาะ
อืม
ผักกระโดดสดๆดิดมาใหม่ๆสดๆเลยนี่ อยู่ต้นเลย คักๆเลยรถ
เอออยู่รีสอร์ท
ทำสิกินผักกระโดดนะมะ โอ้กุ้งเต้นกุ้งเต้นกุ้งเต้นนี่กุ้งเต้นนี่นะกุ้งเต้นกุ้งตัวบักใหญ่เลยอืมอืมอืมแซ่บอีกเลย
ครับยังบอก
อืม
มาปลาซุปกินเบิดนี่ <laughs> เอามา
แซ่บแซ่บแซ่บ
แซ่บหลาย
เดี๋ยวสิได้เดี๋ยวสิได้ได้นี่นี่กุ้งแค่นี้อือฮะผักสด
นี่เด้อพี่น้อง
อืมนาเชียกินกันได้สิเด้อกินกันเด้อกินกุ้งฝอยอืมกุ้งฝอยแท้นี่เนี่ยย่านไปเห็นผมวิผู้ไทยก็กล้องละมากินน้ำกันหมดละเนี่ยกุ้งอืมอืมอืมชอบชอบผักกระดูกผักกระดูกย่านไปเห็นกล้องไปเห็นมามากินกันนะกินแบบ
โอ้
อืมขาวอีกแล้ว
ธรรมชาติเลย
ข้าวเดียวมืด
เดี๋ยวสิเด้อกินแบบธรรมชาติ
ขาวอีกแล้ว
ฝากกดไลค์กดแชร์เลยเนาะอืมอืม
ขาว ขาวเดียวเบิด
อืม
ยามใดก็ขาวตลอด
อืมอืม
อืม
อืม
ขาวเนาะ
อืมฮะ
อืม
อืม
แม่นยังนี่น้ำเยี่ยวงัวว่ะ
ใช่เงี้ยวแบ้ที่กูนี่เงี้ยวแบ้
เนี่ย
อือมาเอาเด้อเอซีเด้อ
นี่กินนะกินหนึ่งซี่ซี่อืม
อืม
อืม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 
อืมครับ
อืม
อืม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 รอดอืมอืม
จังซี่
อืมอืม
อันนี้อันนี้
อืม
อันนี้เก้าร้อยเด้อนี่เด้อเก้าร้อย
อืม อืมยังหมดเลยมาอืมกดกุ้งแค่นี้มาชิมากินกันกินกัน
อันนี้
มามา
เขาเขาเอิ้นเก้าร้อยได้นี่นะเก้าร้อย
อืมเก้าร้อย
อืมเก้าร้อยได้นี่
แม่นป่ะ
อืมเก้าร้อย
เพียงเพียงเข้ามาเก้าร้อย
เอ้ามึงละพันดิอันนี้เก้าร้อยเออ
โอ้ ห่ามึงเอ้ย
อันนี้มึงมึงพันแมันบ่กูเก้าร้อย
เอ้า ก็หูอยู่มันก็ปวดปวดอ่ามันนี่
มึงพันดิกูเก้าร้อยนี่เก้าร้อยเด้อ
เออเออให้กูอันนี้พันเด้อพันเด้อ
อืม
มึงยายดิบักฮุบักฮวกมันเก้าร้อยมันมันตุจีนี่พัน
อืมอืมมันบอก
อืม อืมอืมอืม
อืม
อืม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 
มันบอก
สุดยอดเลยชอบดิ
อืม
อืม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 
เก้าร้อยแซ่บครับครับอันนี้อันนี้แซ่บอยู่โอ้เจ็บอันนี้เจ็บมือประมาณสองเลยมันจะเจ็บโอ้ยอ่ะนี่นี่เจ็บพันเลยได้แล้วนี่นี่เป็นพันนะเออมันกินเก้าร้อยละอืมอืมยอ เลยแซ่บ ไม่โดนนะ ยังไม่ได้กระโดดกระโดดใช่ไหมใช่ไหม กระโดด อันนี้มันเก้าร้อยอร่อยอร่อยอร่อยมันทันได้ไหมกินทันเก้าร้อยมาเก้าร้อยเก้าสิบเก้าแล้ว สีแดงสีนี่ปล่อยกุ้งสดบ้านนอกครับกุ้งแบบกุ้งแบบบ้านนอกบ้านนอกครับแบบว่าอยู่แบบเออแบบบ้านนอกครับแต่อันที่ว่านี่ปั่นอันนี้มันกุ้งออสการ์นี่นี่นี่ตัวเดียวนี่เออกินมาไปกินกุ้งอืมอ่ะมา อืมอืมธรรมชาติแท้แซ่บ หากินยากเลย ตัวนี้ง่ายสุดดิสายพันธุ์ง่ายสุด มาจากนั่นอันนี้กุ้งน้ำจืดได้ดิของแท้ดิแซ่บอันนี้ของแท้มานี่ของปลอมนี่ตายเนี่ยกุ้งตายมันตายแล้วมันเป็นของปลอมของแท้มันตายของแท้โอ้ยมาของแท้ของปลอมตายของปลอมตายของนางเนี่ยมาเนาะกินโอ้ข้าวเดี๋ยวข้าวละข้าวละโอ้ข้าวละมากินกุ้งฝอยแล้วมันแซ่บเลยไม่ได้กินโดนละ มากินกุ้งฝอยแล้วกุ้งฝอยธรรมชาติแท้ไปลุยมาเลยไปเอามาเลยเนาะแซ่บไปไหนแซ่บปะทั้งแซ่บทั้งเผ็ดโอ้ยแต่ตายเหรอ แซ่บเลยแซ่บตายบอกแล้วได้ได้ได้เก้าร้อยให้แซ่บพันหนึ่งอันนี้พันอันนี้พันไม่ยังเก้าร้อยมากินอ่ะมีกินอะไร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  มันก็อยู่แซ่บแล้วเข้ามา ผู้ใดไม่ได้กินไปกุ้งปลากระโดดอย่าลืมเด้อไปกินมันเด้อ อะไรเนี่ยลืมเด้อลืมเด้อถ้าผู้ใดไม่ได้กินปลากระโดดไปกุ้งอย่าเข้าไปไหนมากินมากินกันเนี่ย
โอ้ บ่เข้าแล้วฮะ ผักกระถินนี่นะผักกระถิน ของแท้เลยนี่ รถแล่นไก่ขี้ฝุ่นลาย
บ่
ก็
เหี่ยวหดแล้วมื้อเช้าน่ะ
อืม อืม ครับครับอืม
เทวดาเพิ่นเหี่ยวหดแล้ว
อืมอืม เนาะครับไปชิอืมต้อง อืมอืม อืมเขากินแบบธรรมชาติเลยกินนะชอบดิ อืม อืมมันก็แซ่บเลย อืม อืม
คักเนาะ
นี่
เต็มซามเบิดเลย อืม
สีได้สีได้ อืมอืม
เต็มซามเบิดเลย
อืมอืมอืม
อืม
เอาละสบายดีอีกเทื่อนึงเนาะ
ไปดีเดือนนึง
เอาละตอนนี้เราก็ได้กินเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สำหรับนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยทุกคนเด้อฝากกดติดตามเพจ YouTube เนาะ สำหรับนี้ขอตัวลาไปก่อนสบายดี
สบายดีบ๊ายบาย